เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไปต่อไปรอแล้วนะ นะ ดูแต่ ไปวันนี้ว่ามีอาหาร ดู ทรัพย์สมบัติวีวี <laughs> ไปต่อไม่รอแล้วนะ ดูแต่ YouTube หิวข้าวแล้ว วีวีจะไปยำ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 ก่อนนะ ไปดูว่า วันนี้มีอะไรละจ้าไปไป ง่ายๆส่วน ส่วนตัวส่วนตัววีวีจะ นี่ผัก เพราะว่าต้องรีบ อ้าวแบตเตอรี่ก็ไม่มีแล้ว นี่ล้าง สะอาดแล้วผักแพ้วผักกาดนะคะ ดอกกุหลาบที่สวนวีวีนะ ว่าหน้าหนาวก็เลยมาตัด ดอกกุหลาบสวยไหมสวยไหม สีแดงสีชมพูนะคะ ดูน้ำยำวีวีทำปั่นไว้แล้วนี่ ซีดซาดไหมน้ำยำ วีวีจะมายำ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 สูตรวี อ๋อพระเอกของเราก็คือน้ำยำนะคะ ยำกุ้งเหมือนเดิมทานแค่นี้ตอนเย็น เป็นทั้งกับแก้มนะคะ ทานกุ้งตัวสดๆยำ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 เทลงเลย นะคะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พระเอกก็อยู่ตรงน้ำยำน้ำยำมีใส่เปลือกมะนาวลงไปสองชิ้นนะครับสามชิ้นเพราะว่ามะเขือเทศแล้วก็พริกสดๆน้ำปลา เลเซฟ <laughs> น้ำปลาสองช้อนแล้วก็น้ำตาล อาจจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้นะคะนะถ้าใครไม่ทานน้ำตาลไม่ไม่ชอบน้ำตาล ครึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ปั่นปั่นยำยำ นะคะหั่นหั่นนะคะวิวิหั่นชอบหั่นเนี่ย อุ้ยหอมด้วย มะนาวแล้วก็กระเทียมสามกลีบแล้วก็พริกชี้ฟ้าพริก ไทยจินดาพริก นะคะดูสิ น้ำยำก็พระเอกมันอยู่ตรงนี้ค่ะบางที นะแอปเปิลเขียวยำใส่มะนาวก็ได้นะคะ เอาไปทำดู กระเทียมสองกีบเพราะว่าวิจะให้รสชาติซีซาดปาด เผ็ดแบบเป็นลมเลยว่าซัน ไปดูแล้ว ก็จะตักมานี่ เดี๋ยวจะตักใส่แล้วก็จะเทบึมบึมอุ้ย เอา คือฟังเพลงแดนเพลงอื่นก็ไม่ได้เปิดเนาะ ตักแล้วยำส่วนตัว ส่วนตัวนะคะ ทานกุ้งชอบซีฟู้ดแล้วแต่ไม่ต้องทานข้าวเพราะว่าเราได้การยำหนึ่ง สาเหตุที่วิวิชอบก็คือเราได้ทานผักไงคะใช่ไหม เราได้ทานผักหนึ่งเราก็จะราดลงไปเลย ราดแบบไม่ปานีใครเลยนะคะน้ำยำมานี่ เสียงดังไปไม่ได้ยินดูสิ บรรยากาศดูสิผัก ทานแต่ผักนี่แหละผัก ผักแพ้วผักกาดกรอบกรอบรีบทานเพราะว่าเดือนหน้าเก็บสวนแล้ววิวิจะไม่ได้ทาน ก็ปลูกใส่กระถางก็ทานไม่หมดดูพริก พริกก็พริกจากสวนนะคะ มะนาวบีโอบางคนว่าจะยำแอปเปิลเขียวอยู่นะ ยังไม่ได้ยำแอปเปิลเขียวเลยจะตัก ตักแล้วก็ราดลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องปานี ตักดูสิกระเทียมเป็นหือว้ายซีซาดซีซาดน้ำยำวิวีบอกสูตรไปแล้ว มะเขือเทศด้วยนะคะ แล้วมะเขือเทศมะนาวบอกไปแล้วนะคะ เราก็ราดลงไปเลยดูสิ เราราดน้ำยำลงไปบ่ปานีไข่นะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ซีดซาดซีดซาดนะคะ ถ้าไม่หมดเราก็น้ำยำนี่เก็บเอาไว้ใส่ตู้เย็นเอาไว้ เราก็ได้ทำทำต่ออย่างก็ดูสิกระเทียม สมุนไพรพี่ชอบกระเทียมดูสิกระเทียมโทนนะคะ แล้วก็ผักนะคะ ไปนะคะ ชีวิตวีวีเพราะว่าเราคนรักสุขภาพต้องเมนู ให้ทานผัก แล้วก็ทำเองนะคะ วัตถุดิบทำเองค่ะ กระเทียม โอ้ลืมบอกว่าใส่น้ำปลาอยู่ใส่ ถ้าใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนซีอิ๊วขาวครึ่ง เพราะว่าเคล็ดลับในการทำยำมันจะรสชาติมันจะเป็นหอมๆกลมกล่อมนะคะ ไปจวดๆบางคนว่าโอ๊ยผู้ใดว่าจะอยากเป็นกับแก้มว่าสั่นเอาได้ค่ะแต่วิวิทานเล่นๆ เพราะว่าเราได้ทานผักด้วยไงนี่ ผักปืดๆปาดๆผักแพ้วเป็นยาสมุนไพรพิเศษ ปลูกเองทานเองกินเองทำเองนักเลงพอ <laughs> นะคะ ดอกกล้วยไม้ก็ เดี๋ยวจะไปตัดดอกไม้เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวแล้วตัดออกมาใส่แจกัน สวยๆงามๆวิวิชอบ สวยๆงามๆได้ไปตัดดอกไม้ยังไม่ไปตัดเลยว่าจะตัดดอกบานชื่นพรุ่งนี้จะพรุ่งนี้จะตัดดอกไม้ใส่แจกัน เพราะว่าหน้าหนาวเขาก็ตายเสียดาย ตัดมาประดับประดาในห้องในบ้านให้มันในห้องน้ำและให้มันดูแลสวยงามห้องน้ำห้องครัวนะคะ ดูสิดอกไม้บานเนาะใช่ โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วล่ะไปละไปละไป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 ซีซาซีซาจิตยาดกันเลยค่ะยำยำพระเอกของเราก็คือน้ำยำนะคะ บอกไปแล้วเปลือกมะนาวอย่าเอาทิ้งนะจะเคี้ยวเคี้ยวฟันคุณก็จะสวยหอม ทานแค่นี้วันนี้ ไปลุย จวดจวดไปกับวิวีซีซาจิตจาด hot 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 ด้วย chili เออถ้าไม่พอนี่น้ำยำมันเยอะไงถ้าใส่หมด เอาไว้ ไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้น้ำยำของเรามันไม่เสียง่ายนะจ๊ะ ไปละเพื่อนๆ ไปทานผักมันได้ทานผักชอบ อะไรที่เป็นขนมจีนเป็นยำยำเป็น เป็นอะไรที่แบบว่าวิชอบทานผักเป็นคนชอบทานผักเยอะๆ รักสุข <laughs> เรารักสุขภาพเราเราต้องทานผักตื่นเช้าขึ้นมา อืม นะคะ มาเลยเพื่อน ใครน้ำลายหยดย้อยหยาดเยิ้ม มาเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นะคะ กุ้งกุ้งยำกุ้ง ยำกุ้งยำปลายำไก่ได้หมด แล้วแต่คนชอบ วิวิทานแค่นี้ไม่ทานข้าว Abnehmen.